ไม่พลาดส่องเลขวัดดังอ่างทองทำพิธีเชิญรูปปั้นไอ้ไข่มาอยู่วัดกับห้าสิบเจ้าแม่ตะเคียนวันที่ ยี่สิบหก กันยายน หกสาม ที่วัดใหม่โคกมะรุม ตำบลม่วงเตี้ย อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง ทางวัดได้จัดพิธีเชิญรูปปั้นจำลองไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ จังหวัดนครศรีธรรมราช มาไว้ที่วัดเพื่อให้โชคลาภกับชาวบ้าน ร่วมกับพ่อปู่แม่ย่าตะเคียนทองที่อยู่ภายในวัดใหม่โคกมะรุมกว่า ห้าสิบ ต้น พร้อมได้ทำพิธีบวงสรวงอัญเชิญเทพเทวา โดยมีอาจารย์สันคงเวชจอมขมังเวทแห่งเมืองอ่างทอง เป็นผู้ทำพิธี แต่จู่ๆก็เกิดสิ่งมหัศจรรย์ขึ้น เมื่อมีแมลงปอนับหมื่นตัวบินมาร่วมกันที่บริเวณประรำพิธี แล้วบินย้ายมาอยู่ที่หน้าบริเวณศาลาการประเรียนวัด ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่แปลกไม่เคยมีมาก่อน ซึ่งผู้ที่มาร่วมงานเชื่อว่าไอ้ไข่แสดงปาฏิหาริย์นอกจากนี้ภายในพิธีดีเจจ๊ะจ๋าได้เดินทางมาร่วมงานและไลฟ์สดด้วย แต่จู่ๆดีเจจ๊ะจ๋าก็เกิดอาการคล้ายกับแม่ตะเคียนทรายทองเข้าแฝงร่าง ออกร่ายรำไปตามจังหวะดนตรีเครื่องปี่พาทย์โดยทางพระครูถาวรวินัยวงศ์รักษาการเจ้าอาวาสวัดใหม่โคกมะรุมได้เดินเข้าไปพูดคุยสักครู่แม่ตะเคียนทรายทองจึงออกจากร่างไปสำหรับวัดใหม่โคกมะรุมได้ถือว่าเป็นวัดแห่งเดียวในประเทศที่มีพ่อปู่แม่ย่าตะเคียนทองมากที่สุดถึงห้าสิบต้นโดยชาวบ้านที่เจอต้นตะเคียนตามสถานที่ต่างๆได้มาแจ้งให้ทางคณะกรรมการวัดไปอัญเชิญมาอย่างวัดใหม่โคกมะรุมซึ่งชาวบ้านมีความเชื่อว่าหากพบเจอต้นตะเคียนที่อยู่ภายในบริเวณบ้านหรือสถานที่ของตนเองจะต้องนำไปถวายวัดเพื่อให้แม่ตะเคียนมีที่อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขให้ชาวบ้านกราบไหว้ขอโชคลาภตามความเชื่อสำหรับพิธีเชิญรูปปั้นจำลองไอ้ไข่มาไว้ที่วัดใหม่โคกมะรุมวันนี้ได้มีประชาชนและนักเสี่ยงโชคเดินทางมาร่วมจำนวนมากและทุกคนไม่พลาดที่จะใช้แป้งโรยลูบหาตัวเลขจากต้นตะเคียนพร้อมกับขอโชคลาภจากรูปปั้นจำลองไอ้ไข่ขอขอบคุณที่มาข่าวจากแนวหน้าขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ